ผมนาคราชเพชรนาคาครับ
หรือว่าชื่อเดิมก็คือ
มกดเพชรสี่หมื่นครับ
อืมไฟต์นี้ซ้อมมากี่วัน
ซ้อมเป็นเดือนเลยพี่
เริ่มซ้อมอยู่ที่ค่าย
ใช่เพชรนาคาครับอุตรดิตถ์ครับ
อยู่ที่อุตรดิตถ์เนาะคือมาอยู่ที่นี่แล้ว
ครับ ใช่ครับ
มีใครมาเป็นคู่ปล้ำคู่ซ้อมบ้างที่นั่น
ก็มีมวยใหญ่หลายตัวครับ
ก็เพิ่งตัวใหญ่ในค่ายที่ช่วยกัน
ครับ
ตอนนี้เราอายุเท่าไหร่ละ
ยี่สิบเจ็ดครับ
เราสูงเท่าไหร่
ร้อยหกสิบแปด
น้ำหนักปล่อยๆมามากี่กิโลครับ
หกสิบเอ็ดหกสิบสองครับ
เรามวยสไตล์อะไรครับ
มวยไฟเตอร์ครับ
แล้ววันนี้เราเจอกับปานเพชรเคยเจอกันไหม
ไม่เคยครับพี่
เป็นไฟต์แรกด้วย
ใช่ครับ
แล้วเราต่อยไฟต์ล่าสุดนี้เราต่อยไว้ เมื่อไหร่
ตุลาครับพี่
ตุลาตุลาปีที่แล้วนี่เองใช่ไหมตอนนั้นเจอกับ
ใช่ครับ ตอนนั้นเจอกับยอดปิติครับ
เป็นไงบ้าง
แพ้คะแนนครับ
ไปพ่ายแพ้คะแนนเข้ามาตอนนั้นต่อยเวทเท่าไหร่
ร้อยสามสองครับ
แล้ววันนี้ต่อยร้อย
ยี่สิบเก้าครับ
โหลงมาเลยเนาะ
ครับ
มีปัญหาไม่ได้อย่างนี้
ไม่มีครับ
คือสบายสบาย แล้วร่างกายเราตอนนี้เป็นไงกี่เปอร์เซ็นต์แล้ว
อ๋อร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ
ร้อยเปอร์เซ็นต์เนาะสมบูรณ์แข็งแรง
ครับ
คือการบาดเจ็บไม่มีเรียกว่าเย็นนี้พร้อมแจ้งเกิดได้ด้วย
ไม่มีครับ ครับ
อืมแล้วเราก็เลยอยู่ไปอยู่ที่นี่เลย
ครับ
ใช่ไหมก็นานแล้วยังที่นี่ ไปอยู่ค่ายนี้นานแล้วใช่ไหม
นานแล้วครับ นานครับครึ่งปีครับ
อืม อืมก็คือมาอยู่กับเพื่อนๆน้องๆในค่ายนี้เลย
ครับ
อ่ะเราต่อยมวยมารวมๆทั้งหมดนี่กี่ไฟต์แล้วประมาณที่ต่อยมาทั้งหมดเลยกี่ร้อยหลักร้อย
ก็ สองร้อยอัพครับ
นะเราคนจังหวัดอะไรครับ
นครศรีครับ
อ่าฝากเชิญชวนแฟนคลับเราวันนี้หน่อย
ก็วันนี้ครับเด็กใต้ทำเต็มที่ครับ
เป็นที่แน่นอนนะ
ครับ
ถ้าเกิดพี่ถามนี่ถ้าเกิดเข้าไปสอบหรือไปชั่งวันนี้คิดว่าน้ำหนักนี่มาเกินหรือมาขาด
ก็น่าจะพอดีเกินนิดนึงครับ
ก็คือเหมือนถ้าเกินนิดนึงก็คือมาวิ่งยืดกล้ามเนื้อยามเช้านิดนึงสบาย
ครับ ปกติก็มาเกินเยอะอยู่แล้วพี่
ๆเรามาคือทำตลอดอะเนาะ
ใช่ครับ
ชินซะละตอนนี้
ครับ
โอเคขอบใจมากน้องชายครับผม